Full screen.
สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับก็พบผมพี่สิงเจนแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน tutorial สอนการลง mod ใน จี ที เอ ไอ วี ของผมมันอีกเช่นเคยนะจากที่ห่างหายกันมานานพอสมควรเลยทีเดียวเชียวนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนลง mod mod สคริปต์นะครับใน จี ที เอ ไอ วี นะซึ่งเป็น mod ใหม่อยู่พอสมควรแล้วออกช่วงนี้ออกมา สองสาม อันแล้วสอนไม่ทันนะออกคลิปไม่ทันเราออกคลิปนี้มาก่อนนะก็คือ Max Payne ไอ วี นะเป็นใหม่ล่าสุดเองเพิ่งลงเมื่อวันเมื่อวานมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับของทาง General เอ็น ไอ บี นะครับซึ่งก็ขอขอบคุณเขาไปด้วยนะที่นี้เราจะแนบใต้ล่าง description ด้วยเว็บไซต์เขาแล้วก็เว็บดาวน์โหลด mod นี้ก็ mod นี้ก็คือ mod Max Payne นะครับซึ่งก็อยู่ตรงหน้าท่านนะตรงที่ผมอ่านี่อยู่แล้วครับก็คือ mod Max Payne ไอ วี นั่นเองส่วนการลงไหนก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับอืมโอเคก่อนอื่นเลยให้เราเอ่อ extract ไฟล์ออกมานะครับก็ extract ลงเอ่อ desktop นี่แหละนี่ก็จะพอ extract ลงแล้วเนี่ยหรือไม่ก็ลากลงก็ได้นะฮะเนี่ยลากลง desktop นะลากลงที่ไหนก็ได้นะฮะแล้วแต่สะดวกแล้วก็เปิด open iv ขึ้นมานะครับเปิด open iv ขึ้นมาแล้วก็ Package Installer เหมือนเดิมนะครับนะฮะเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะฮะเป็นการลงสคริปต์ที่ง่ายขึ้นจากแบบเก่าที่เราเคยลงกันนะเออเราก็หานี่ Max Payne ไอ วี อยู่นี่ใช่ไหมคุณคุณเอาลงไว้ไหนก็ไปหามานะครับไปหามันมาถ้าไปเสือกลงไกลก็ไปหามานะครับ <laughs> บอกเลยให้ลงในเดสก์ท็อปนะหาง่ายสุดนะฮะเห็นกล้องเห็นกล้องมาในแนวแบบเห็นหน้านะฮะเพิ่งพูด <laughs> นะฮะโอเคเราเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะอยู่ใน จี ที เอ ไอ วี กับ จี ที เอ Episode นะจะลงภาคไหนก็ได้นะครับผมลงภาคหลักเสียมากกว่านะคลิปนี้มาแปลกนะเป็นคลิปสองลงตัวเรียแบบเห็นหน้านะแต่อาจจะมีย้อนแสงนิดหน่อยนะครับผมเปิดหน้าต่างร้อนประหยัดไฟไม่เปิดแอร์ก็บ้าแล้ว <laughs> โอเคลงกดลงไปอะง่ายๆแค่นี้นะครับอืมรอมันลงแป๊บหนึ่งอ่าโอเคเสร็จแล้วถ้าใครรีบร้อนใจกดเล่นเลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่รีบร้อนใจก็กดปิดไปนะครับนะฮะแล้วเราเดี๋ยวจะไปดูกันในเกมว่า mod นี้มันมีความพิเศษยังไงนะฮะโอเคอ่าตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับอ่าเราจะมาทดสอบว่า Max Payne อ่า mod Max Payne ที่ลงไปเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับกระตุกนิดหน่อยขออภัยช่วงนี้ จี ที เอ วี ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ แล้วก็มันเพราะมีปัญหาเลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็นะก็ไว้แค่สอนอย่างเดียว นะฮะ <laughs> เฮ้ยอีอี วิธีใช้ใช้ไงนะกด Caps Lock นะครับ เพื่อที่ใช้เอ่อ ability ของตัวละครไอ้ของ Max Payne อย่างเช่นกดไปอ้าวนี่ครับ นี่ พอ กดอยู่ยังไงวะอ่ะกำ อ้าว เบือ โอเคฮะหลังจากเมื่อกี้กดผิดนะโอเคได้ได้ไม่ใช่กดผิดแล้ว <laughs> ค้างแย่เรากดล็อกกับไปอุ้ยเฮ้ยกระโดดยิงยิงอือหือเข้าหัวอย่างเต็มเต็มโอ้เย่ โคตรนี่ เนี่ยเราก็รอให้มันขึ้นครับ ตรงช่อนที่คล้ายๆเอ่อ นาฬิกาทรายนะ <laughs> อีกที่นึงอ้าวใช้ไม่ได้อะโอ้เซ็งจุง โอเคมันเพิ่มขึ้นมาแล้ว เราก็จะใช้มันกระโดด ไม่โดนใครเลย เออ โอ้ยเซ็งเซ็งเอาใหม่ใหม่ ทำไมพวกมึงเอาโดนแล้ว ทำ นี่คือโอ้ slow motion เอือลงไปนอนกับพื้น ยังใช้ได้อันนึงใช้ได้อีก เอือเย็ด โคตรมันเลยโอ้เท่เดียวชอบชอบ mod นี้นะฮะ ต้องเล่นให้ได้เลยนะครับผมแนะนำเลยสุดยอดสุดยอด อะไร อืมพลังใช้ไม่ได้นะต้องรอให้มันเยอะๆหน่อย นี่นี่โอเครู้สึกมันจะมีแล้วมาวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งแล้วกด Caps Lock ครับ พวกมึงในงี่เง่าโอ้หัวกระบาลแยกโอเค โอเคลุกกัน อ่า เฮ้ยกูจะกระโดดทำไมเนี่ยกดผิด นี่ อ้าวแม็กหมด <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะกด Caps Lock นะครับอย่าลืมนะครับ สำหรับ Pete สี่หนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับ mod Max Payne สามใน จี ที เอ ไอ วี นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เอ่อนายเจมส์บอนด์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอฝากไว้ด้วยกับ mod Max Payne สามนะครับนะอยู่ใต้ล่าง description ลองไปลงลองไปโหลดลองมาเล่นดูกันเลยนะครับมันจริงๆเอ่อได้อารมณ์ของเกม Max Payne สามนิดนึงไม่นิดแต่เยอะเลยนะครับ อ่าก็ใช้ได้อยู่พอสมควรสำหรับ mod นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเจอกันในคลิปหน้า mod หน้าว่าจะเอาอะไรมาสอนนะครับ Goodbye ครับ